สวัสดีครับแต้มนี้มาดูจระเข้พิชิตชัยท้ายเกมนะครับ เป็นการกินสามหักศอกท้ายเกมสวยๆบันทึกย้อนหลังจากการไลฟ์สดที่จบไปแล้วนะครับ ก็ เดินหน้าขึ้นไปเป็นแต้มจระเข้เดินก่อนนะครับพบกับคู่แข่ง ตอบให้เราไปขังไว้กินฟรีๆนะครับตัวนี้ก็ทิ้งให้กินไป ขึ้นไปอีกนะครับจังหวะนี้ได้ร่มก่อนเพราะว่าเขายกท้ายขึ้นมานะครับแล้วก็กินเข้าไป ตกหมายเลขเจ็ดนะครับ ช่วงนี้ก็แข่งกันเข้าฮอตแล้วเราก็เบียดกินฟรีได้อีกตัวหนึ่งหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เข้ามาเข้าฮอตเราก็ พยายามดึงอีกตัวหนึ่งไปเข้าฮอตเช่นกันนะครับ คู่แข่งก็ไล่ประกบมาเรื่อยๆแต่ก็ไม่ทันนะครับไม่ทัน โอเคนะครับเข้าฮอตไป แล้วก็มาพลาดท่าตรงนี้นะครับ ขึ้นมาจับนี่โดนทิ้งร่มนะครับ นี่นะครับสามหักศอกสวยๆมานี่ครับ หนึ่ง สอง สามสวยงามครับ